อะไรเนี่ย ถ่ายรูป
เออข้างล่างเป็น ข้างล่างเป็นน้ำโขงเลยนะครับ โอ้เรายืนยืนอยู่บนนี้ อืม ตรงจุดชมวิววัดหินหมากเป้ง นี่เองหันหน้าที่วัด ไอ้ ตรงนี้ครับฝั่งนู้นก็คือสปป.ลาวนะครับมีแพ นะครับนู่น มีพี่น้องสปป.ลาวนะครับด้านนู้นเป็นเหมือนกับมีสถานที่ท่องเที่ยวด้านนู้นเขาก็มาชมวัดหินหมากเป้ง ส่วนเราอยู่ฝั่งวัดหินหมากเป้งก็ชมพี่น้องสปป.ลาว ครับแล้วก็วิวสวยมากมีก้อนหิน เยอะแยะเลยครับ นี่ด้านนู้นก็เป็น เป็นลานหินนะครับ ลานหินที่สวยงาม อลาม ใจมากครับ นู่นลานหิน นี่ครับ ด้านนู้นก็เป็นลานหินแบบ กว้างใหญ่ไพศาล สวยงามมาก นู่นแล้วมีแล้วมีตรงนี้ด้วย ป่ะเราไปดูตรงนั้นนะ ไปดูอีกอีกที่หนึ่ง
แล้ว ก็ถ่ายรูปก่อน
นี่ไงตรงนั้น มา ป่ะ เขาให้ถอดรองเท้าแล้วก็ใส่รองเท้าของทางวัดเตรียมไว้ให้ โอเคไปเราเราจะพาไปอีกที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่ง อยู่ใกล้ๆกันครับ เป็นก้อนหินอีกที่หนึ่ง โอ้นี่เป็นสกายวอล์กที่ กว้างกว่าเดิมอีกแล้วก็ เหมือนเดิม อยู่บนแม่น้ำโขงเลย เหมือนกับเราเดินออกไปจากฝั่ง ก็ ไม่ค่อยสูงมาก แต่ก็ อือหือ ไม่ค่อยสูงมากแต่ก็
อืมตัวตกจัง
อีเจียว เจียวอยู่
ลงไปเล่นน้ำ
โอ้โหมันลึกเลยตรงนี้ นี่เป็นคล้ายๆกับหน้าผานะครับ นี่แล้วก็มีก้อนหินอยู่ตรงนี้ เป็นก้อนหิน เป็นนี้